บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสีเนหัง มาตาปิตวะโอระหัง ปโปตัญจะมหาราชา ทวังวังโปสันตุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสธิ กินจิเทโวเยหังโกปัจจันทักสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สังกัตตวา สังกัตตวาพุทธรัตนังอุสธังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สังกัตตวาธัมมรัตนังอุสธังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา สัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สังกัตตวาสังฆรัตนังอุตธังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวะโอระหังปโปตัญจะมหาราชาทวังวังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสโปเสธิกินเจเทโวเยสังโฆปัจฉันทักทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนะนเยมณีจินยีตาปิยังจะทนังสัพเพชนะพหุชนาปิยังมะมะ สังกตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสเพทุขาอุปสเมตุเต สังกตวาธัมมรัตนังอุสถังอุตมังวลังปริลาหุปสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสเพพยาอุปสเมตุเต สังกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัตตวาสเพโลกาอุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโปตัญจะมหาราชาทวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกินเจเทโวเยสังโฆปัจจตังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนะพหูชนาปิยังมะมะ สังกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชเทนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสเพทุขาวุปสเมนตุเต สังกตวาธัมมรัตนังอุสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสมานังธัมมเตเชเทนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสเพพยาวุปสเมนตุเตสังกัตตวาสังฆรัตนังอุตถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต